สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Art Talkative กันอีกครั้งและนี่คือสกู๊ป Godzilla กับข่าวคราวเกี่ยวกับ Godzilla นะครับ ในคลิปนี้ก็เป็นการเปิดเผยเรื่องราวเกี่ยวกับตัวละครใน Godzilla Singular Point เวอร์ชันอนิเมะซีรีส์นะครับ โดยตอนนี้เนี่ยเขาก็ได้ปล่อยข้อมูลเกี่ยวกับรายชื่อตัวละครที่ปรากฏตัวในแอนิเมชันนะครับมันตัวละครฝั่งคนนะไม่ใช่ฝั่งไคจูนะครับ ซึ่งมีทั้งชื่อตัวละครชื่อนักพากย์แล้วก็สถานะของตัวละครนั้นๆว่าเขามีบทบาทแบบไหนในเรื่องนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับเรียกว่าก็มีหลายตัวมากนะครับตามที่เห็นในภาพเนาะว่าเป็นกลุ่มตัวละครนะครับที่มีบทบาทในการต่อสู้กับเหล่าไคจูหรือ Godzilla หรืออะไรสักอย่างนี่แหละครับ โดยคนแรกนะครับขอพูดถึงตัวละครเมคามิโนะก็เป็นตัวละครนางเอกเซเว่นนะครับโดยประวัติเธอคร่าวๆเนี่ยเธอเป็นนางเอกของเรื่องราวนะครับเธอก็จบการศึกษาในสาขาหมวดแบบเหมือนศึกษาเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีอยู่จริงนะครับประมาณแบบพวกไคจูหรือสัตว์ประหลาดลึกลับเนาะ บุคลิกเธอก็จะร่าเริงนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นอัจฉริยะแต่ดูเหมือนเธอนั้นจะมี ภูมิหลังหรือแบบความหลังอะไรบางอย่างอยู่นะครับซึ่งอยู่เบื้องหลังความร่าเริงนั้นนะครับซึ่งต่อมาเธอก็ได้เข้าร่วมโปรเจกต์ มิซาคิโยคุนะครับ ซึ่งมาเป็นเหมือนแบบตัวแทนของศาสตราจารย์เลยเพราะเหมือนศาสตราจารย์คนเดิมนั้นไม่มาหรือไม่อยู่เนี่ยแหละซึ่งศาสตราจารย์ที่ไม่อยู่ก่อนเนี่ยเขามีส่วนเกี่ยวข้องกับการต่อสู้ที่เกี่ยวข้องกับ Godzilla นะครับ เรียกว่าคือเป็นเด็กผู้หญิงที่อัจฉริยะนะครับที่อาจจะมีปมหรือแบบ อดีตอะไรสักอย่างนะครับ โดยคนพากย์ตัวละครนี้ก็คือคุณ ยูเมะมิยาโมโตะนะครับซึ่งผลงานเธอก็มีไม่เยอะแต่ก็ถือว่าเธอพากย์บทเด่นหลายตัวอยู่นะอย่าง ลูเมียจากเกนคุงนะครับผมจำชื่อเรื่องเต็มไม่ได้เนาะแล้วก็อนิเมะที่มีความคล้ายคลึงกับเรื่องนี้หน่อยก็คือเรื่อง SSS Gridman ผมยังไม่เคยดูเรื่องนี้แต่เธอพากย์เป็นตัวละครนางเอกนะครับนางเอกบอกก็ไม่แน่ใจนะคือเธอพากย์เป็นทาคาราดะริกะนะครับก็เรียกว่าตัวกรีดแมนก็เป็นแนวใกล้เคียงกับ Godzilla Singular Point เนาะถึงแม้กรีดแมนจะมีหุ่นยนต์ก็ตามซึ่ง Singular Point ก็มีนะจะจากกัวไง ต่อมาก็เป็นตัวละครมีมที่หลายคนคิดว่ามันคือกินโทกิหรือไงเนี่ย แน่นอนเราก็รู้ชื่อนะครับเขามีชื่อว่ายุนอาริคาวะนะครับโดยยุนอาริคาวะก็เป็น main character นะครับเขาเป็นวิศวกร engineer นะครับดูตามชุดก็น่าจะพอสังเกตได้เนาะ เขาเป็นวิศวกรทำงานที่ โรงงานโอทากินะครับเป็นโรงงานที่เหมือนขายของแทบทุกอย่างที่เป็นเศษเหล็กแล้วมั้งโดยเป็นอัจฉริยะที่เรียกว่าคุ้นเคยหรือแบบคลุกคลีกับอะไรหลายอย่างเช่นการผลิตหุ่นยนต์การเขียนโปรแกรมนะครับ เป็นคนแปลกๆหน่อยมีปัญหาการเข้าสังคมนะครับก็ประมาณสไตล์เนิร์ดๆนะมั้ง แน่นอนว่าเขาก็มีส่วนข้องในการต่อสู้ Godzilla นั่นเองนะครับ โดยคนที่พากย์เป็นยุนก็คือคุณโชยะอิชิเกะนะครับเสียดายที่ผลงานเขาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ซึ่งผมก็ไม่เคยดูผลงานสักเรื่องก็เลยขอข้ามไปแล้วกันตัวละครต่อมาเป็นตัวละครที่ไม่ใช่คนมันนะครับเป็นตัวละครที่เหมือนจะเป็นมาสคอตหมาแต่มองแรกผมนึกว่าแมวสินะตัว AI ตัวนี้เนี่ยมีชื่อว่าเปโล2นะครับโดย AI ที่สร้างขึ้นมาบน PC ของเมย์นะครับซึ่งตัวต้นแบบเนี่ยเหมือนจะพัฒนาโดยยุนนะแน่นอนว่า AI ส่วนใหญ่ในอนิเมะนี้คือแนวไปสนับสนุนนะว่าบอกเหมือนสื่อสารว่าจะเกิดอะไรขึ้นนู่นนี่นั่นเป็นการวิเคราะห์นะครับ ก็เหมือนเธอจะคอย บันทึกข้อมูลหรือแบบวิเคราะห์เกี่ยวกับตัว Godzilla เนาะ ซึ่งเกิดผมแปลผิดไงขออภัยนะครับอันนี้ก็แปลมาจากเว็บอังกฤษทีนึงอะเนาะโดยเคยพากย์เสียงเป็นโล2ก็คือคุณมิสกิคุโนะนะครับซึ่งผมขอจะข้ามเกี่ยวผลงานนักพากย์ไปเนาะด้วยความที่บทบาทเยอะนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ผมก็ไม่ค่อยดูหรอกแต่ในคลิปนี้ค่อนข้างจะส่วนตัวหน่อยก็ตรงที่ผมเองก็ไม่ค่อยดูอนิเมะเยอะนะครับดังนั้นเรื่องไหนที่นักพากย์ผมพอรู้จักหรือผลงานเธอเนี่ยผมพอรู้ว่ามีเรื่องแล้วผมก็จะบอกและเกิดไหนผมไม่รู้และถึงแม้ที่ผลงานเยอะแค่ไหนผมไม่เคยดูผมก็อาจจะไม่ได้พูดถึงนะครับขออภัยนะครับ ต่อไปเป็น AI ตัวหนึ่งนะครับ AI ที่เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมดูสี่เหลี่ยมมากนะครับ คือตัวจุงนะครับน่าจะว่าจุงเนาะ JUNG นะครับเป็น AI ที่ install ในสมาร์ทโฟนของตัวพระเอกมาครับยุนของเมจังเป็นหมาของพระเอกเป็นกระดาษเหรอ <laughs> สี่เหลี่ยมนะครับโดยคนที่พากย์เสียงจุงนี่ก็เป็นนักพากย์ชื่อดังนะครับเลกุคิมิยะนั่นเองนะครับก็ เป็นนักพากย์ในตำนานที่พากย์ตัวละครเตี้ยแบนซึนหลายตัวนะครับก็คือ ชานะ ไทกะโทราโดระ นากิจากไฮยาเตะหรืออย่างใกล้เคียงกับช่องผมทำบ่อยๆก็คือโดราเอมอนนะครับเธอพากย์เสียงเป็นลูริแล้วก็ตัวคาร่านะครับเรียกว่าเป็นนักพากย์ตำนานอีกคนนึงเนาะซึ่งมาพากย์เสียงเป็น AI นะครับ ตัวละครต่อไปกลับมาฝั่งคนมานะครับคราวนี้ก็ยังหมวดของเพื่อนพระเอกนะครับเป็นวิศวกรเหมือนกันที่มีชื่อว่า ฮาเบรุคาโต้นะครับเป็นเพื่อนเรียกว่าเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของยุนเลยนะครับ best friend นะครับในข้อมูลบ่อยง่ายนะ ซึ่งก็เหมือนยุนนะครับเขาทำงานที่โรงงานเดียวกันนะครับโอตากิ Factory โดยงานอดิเรกเขาก็คือเล่นกล้ามนะครับดูจากรูปร่างก็ดูออกแหละโดยชื่อเล่นเขาที่ถูกตั้ง high school คือบาเบลนะครับ ก็เพื่อนดีของยุนแล้วก็เหมือนพ่อของเขาแล้วก็เหมือนกับยุนนะครับเขาก็มีส่วนข้อในการต่อสู้ Godzilla ด้วยนะครับ โดยคนที่พากย์คือคุณทาโร่คิคุชินะครับ คนนี้ก็ผมก็ไม่รู้จักผลงานเท่าไหร่ก็ข้ามไปแล้วกันคนต่อมาก็เป็นตะลุงคนหนึ่งที่เหมือนจะทำงานที่เดียวกันนะครับนั่นคือคุณ โกโรโอทากินะครับเขาเป็นแบบผู้อำนวยการโรงงานโอทากิ Factory นะครับหรือเป็นที่รู้จักที่หลายคนมาเรียกเขาว่าโอยะซังนะครับโดยเขาไม่สนใจเกี่ยวกับ UFO หรือแบบสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถระบุประเภทอะไรเนาะเขาใช้เวลาหลายปีเนี่ยเพื่อเหมือนทำวิจัยโครงการเกี่ยวกับการปกป้องโลกเนาะโดยหน้าที่เขาก็เหมือนกับยุนหรือเพื่อนของเขานะครับนั่นคือกำจัดพวกเหล่าไคจูที่บุกมาเองนะครับโดยตัวละครที่พากย์ตัวละครนี้คุณทาคังิวาตารุนะครับก็แต่ใครดูโคนันก็จะรู้ว่าเขาคือพากย์ทาคังิในโคนันนั่นแหละครับแล้วก็เกนตะในโคนันด้วยนะครับตัวละครต่อมาก็เป็นตัวละครที่ตอนแรกผมนึกว่าเป็นรันโดยังกุจิชิน Godzilla นะครับ ตอนแรกผมนึกว่าอยู่จักรวาลเดียวกันสิ แต่จริงไม่ใช่นะครับเขาคือคุณชุนยะซาโตะนะครับซึ่งเขาเหมือนจะเป็นข้าราชการที่ทำงานให้กระทรวงต่างประเทศนะครับแต่ต่อมาเหมือนเขาโดนโยกย้ายงานนะครับซึ่งผลก็มาจากการรับสัญญาณปริศนาซึ่งเขาก็ต้องไปสืบดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วก็เป็นการไขปริศนาเกี่ยวกับตัว Godzilla เนาะโดยคนที่พากย์ตัวละครนี้คือคุณโยเฮอาซาคามินะครับ คนนี้ก็ไม่มีอะไรข้ามไปเนาะ ต่อมาก็เป็นหนุ่มหัวทองที่ดูจะเพลย์บอยหรือ bad boy หน่อยนะครับเขามีชื่อว่าทาเกฮิโร่คาอินะครับ KI ไคหรือคาอินี่แหละเขาเป็นนักข่าวอิสระนะครับดูตัวตนของเขานั้นค่อนข้างยังเป็นปริศนาอยู่นะครับเขาปรากฏตัวต่อหน้ายุนและเมย์นะครับ ซึ่งแน่นอนแหละนักข่าวนะครับเขาก็ต้องรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับสัตว์ประหลาดนะครับเพราะดูเหมือนแล้วเนี่ยก็อารมณ์เป็นคาชิน Godzilla เนาะมีหลายองค์กรนะครับมีนักการเมืองมีวิศวกรที่เกี่ยวข้องแน่นอนนักข่าวนะครับที่ต้องเผยแพร่ข้อมูลว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ซึ่งถึงแม้หน้าตาจู bad boy แต่เราก็ยังบอกไม่ได้ว่าเขาเป็นตัวดีหรือตัวร้ายนะครับอาจจะเป็น spy ของต่างประเทศก็ได้แบบนั้นนะเนาะเดี๋ยวคนที่พากย์ตัวละครนี้คือคุณ เคนนิจิซูซุมุระนะครับผลงานก็เขาพากย์เรื่องกิทามะด้วย นั่นคือตัวละครโอกิตะโชโกะนะครับตัวละครต่อมาก็เป็นตะลุงที่หน้าตาดูซีเซียวมากนะครับไปอดอาหารที่ไหนมาเนี่ยเขาก็คุณเบลเลอร์บีบีบานนะครับเป็นตัวละครต่างประเทศบ้างเนาะไม่ใช่คนญี่ปุ่นละเขาเป็นผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยของสถาบันยูปาระนะครับที่สร้างขึ้นมาในอินเดีย และเหมือนจะเป็นคนท่านจะเย่อหยิ่งพอสมควรนะครับแล้วมีศักดิ์ศรีหรือแบบเขาเป็นอัจฉริยะสักอย่างนั่นแหละก็เป็นหนึ่งในกลุ่มคนที่สนใจการปรากฏตัวของเหล่าสัตว์ประหลาดนะครับ โดยคนที่พากย์ตัวละครนี้คุณเลียวทาโร่ โอคิ อายุนะครับน่าจะประมาณนี้เนาะ โดยผลงานก็ โดดเด่นเช่นกันนะครับเขาพากย์เสียงเป็นคุจิกิเบียคุยะในบลีชนะครับแล้วก็พ่อของนางอิสะในแคลนนานะครับ ก็เป็นเรื่องโปรของผมนะครับทั้งสองเรื่องเลยผมพอจะจินตนาการเสียงเขาออกแล้วเสียงเขาต้องเข้มๆก็เกิดด้วยความเย่อหยิ่งอ่ะเสียงเบียคุยะไม่รอไปแต่ไกลเลยถึงหน้าตาจะไม่เข้ากันเลยก็ตามนะครับหน้าตานี่คนละโยชน์กันเลยนะครับแล้วก็ต่อมาก็เป็นตัวละครสาวแนว ผมก็บอกไม่ถูกว่านี่เรียกว่าสาวแนวอะไรนะแต่เป็นว่าสีผมกับตาเธอนี่คือสุดตีนมากนะครับเธอคือคุณซาโตมิคานาฮาระนะครับเขาเป็นเสมียนของโรงงานเดียวกับของกิโตกิและของยุนนะครับโดยแต่งหน้าแบบพังอะเนาะมีทั้งแบบรอยสักเจาะเต็มที่นะครับแล้วมันจะคอยดูแบบ สุดๆในหลายความหมายนะครับสำหรับเรื่องนี้เนาะ ซึ่งถ้าเกิดเธอเป็นคนของวิศวกรเนี่ยแต่ถ้าเกิดเธอเป็นคนของวิศวกรก็ต้องเกี่ยวข้องการรับมือกับพวกสัตว์ประหลาดเนาะข้อมูลก็มีแค่เนี้ยคือข้อมูลเธอน้อยมากนะครับ เรียกว่ากลุ่มวิศวกรที่คอยดูแลเกี่ยวเครื่องจักรเนี่ยก็มีคนละประเภทเนาะทั้งแบบเนิร์ดคนหนึ่งมนุษย์กล้ามคนหนึ่งแล้วก็มี punk girl คนหนึ่งนะครับโดยคนที่พากย์ตัวละครนี้คุณอายาโกะทาเคอุจินะครับผลงานเธอไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ต่อมาเป็นตาลุงอ้วนที่ถือพัดนะครับเรียกว่าอาจจะเป็นตัวร้ายหรือไม่ใช่ตัวร้ายก็ได้นะครับเขามีชื่อว่า ซุเนโทโมะยามาโมโตะนะครับเขาเป็นเหมือนผู้อำนวยการของเขตซุโนะอะไรสักอย่างนี่นะครับซึ่งในข้อมูลตัวละครนี้ก็แสดงว่าน่าจะเป็นตัวร้ายละมั้งนะเพราะว่าเขาให้นิยามตัวละครนี้ว่าเหมือนแบบจุดเด่นก็คือพูดจาหวานล้อมเก่งนะครับมีทักษะด้านวาจาเขามันจะมีรอยยิ้มที่ดูไม่หวาดกลัวอะไรและดูเหมือนเขาจะมีความลับอะไรบางอย่างนะครับไอ้ความลับเนี่ยแหละคือไม่รู้มันจะดีหรือไม่ดีนะครับแค่หน้าตาก็ไม่น่าคบเลยนะครับ โดยคนที่พากย์คือคุณจินอุรายามะนะครับก็ผลงานส่วนใหญ่มีแต่การ์ตูนเก่าๆเนาะก็ไม่ค่อยรู้จักเด็กเลยข้ามไปแล้วกันตัวละครต่อมาก็เป็นตัวละครที่หลายคนอาจจะเข้าใจผิดคิดว่าเป็นคายาโกะแอนพัทสันชิน Godzilla นะครับเพราะรูปแบบตัวละครที่คล้ายกันมากนะครับเป็นกรณีเดียวกับตัวละครที่เหมือนลาโดยังงูจิตอนแรกผมคิดว่าไออนิเมะนี้มันเป็น spin-off ของชิน Godzilla หรือเปล่าวะแต่จริงไม่ใช่นะครับตัวละครนี้มีชื่อว่ายูกิเอะคานาโกะนะครับเรียกว่าเหมือนครอบครัวเธอเนี่ยเป็นข้าราชการหมดเลยนะครับทำงานเกี่ยวกับการเมืองหมดเลย โดยบอสเจ้าหนังของซาโต้เนี่ย เป็นข้าราชการของกระทรวงต่างประเทศในข้อมูลก็ยังไม่มีอะไรมากนะครับนอกจากว่าเป็นนักการเมืองคนหนึ่งนะครับแต่แน่นอนก็ต้องมีบทสำคัญแน่นอนแหละถ้าเกิดมาเกี่ยวกับ Godzilla งี้การเมืองงี้เนาะโดยตัวละครที่พากย์ตัวละครนี้คุณโคโตริโคอิวาอินะครับโดยผลงานก็อาจจะไม่เยอะแต่มีผลงานที่ผมดูแล้วผมชอบมากนะครับนั่นคือตัวละครโลลิตนานเลนเกะจากนอนนอนบิโยรินะครับเนี้ยป้าซื่อนะครับจากตัวละครโลลิมาพากย์เสียงเป็นโอ้โหตัวละครผู้ใหญ่มากเลยนะเรียกว่าโคตรแตกต่างอะ ตัวละครต่อมาก็เป็นตัวละครหญิงอีกคนหนึ่งนะครับละครนี้มีชื่อว่าน่าชื่อว่า เคอิเอลี ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะครับในความที่ภาษาอังกฤษเองคำนี้ค่อนจะอ่านงงๆเหมือนกันนะครับเขาเป็นหนึ่งนักวิจัยที่พออ่านบทความของเมย์เนี่ยเธอก็เป็นคนเหมือนน่าจะเป็นแมวมองมั้งพอเห็นเมย์ว่า งานวิจัยที่เมย์พิมพ์ขึ้นมาเขียนขึ้นมาเนี่ยเธอคิดว่าเมย์มีทักษะอาจจะชวนเข้ามาร่วมโครงการหรือสักอย่างเนาะโดยเธอเชี่ยวชาญด้านเกี่ยวกับเคมีนะครับโดยตัวละครนี้พากย์โดยคาโฮโคดะนะครับผลงานก็ไม่เยอะเท่าไหร่แล้วก็เป็นอนิเมะค่อนข้างจะเก่าพอสมควรนะครับ X พลังล้างโลกยังมีมาแล้วเลยก็ข้ามไปแล้วกันต่อมาเป็นตัวละครโลลิมานะครับน่าจะเป็นตัวละครน่ารักตัวหนึ่งนะครับ นั่นคือตัวละครลีน่าบานนะครับลีน่าบานก็เป็นลูกสาวของตัวละครชื่อบีบีก่อนหน้านี้นะครับก็คือลูกสาวของคนที่พากย์คุจิกิเบคุยะเลยครับเรียกว่าไม่เหมือนกันเลยนะเพราะลูกสาวผิวสีเนาะตั้งแต่ภรรยาของบีบีอาจจะเป็นคนผิวสีนะครับโดยเหมือนตัวละครเธอเนี่ยจะมีสายกระตือรือร้นเหมือนพ่อของเธอมีความอยากรู้อยากเห็นนะครับและเหมือนเธอเป็นตัวละครเด็กใจสู้เนาะเพราะดูเหมือนในข้อมูลว่าเหมือนพอพ่อของเธอเนี่ยไปวุ่นวิจัยเกี่ยวกับ Godzilla ทำให้ไม่ค่อยมีเวลาดูแลลูกสาวเท่าไหร่เธอก็เลยเหมือนต้องพึ่งพาตัวเองอะไรแบบนั้นนะครับโดยคนที่พากย์ตัวละครนี้คุณลูนะโอโนเดระนะครับก็ผลงานเพิ่งผ่านภาคมาแค่เรื่องเดียวแล้วผมก็ไม่เคยดูนะครับก็ข้ามไปแล้วกันรู้สึกเรื่องนี้นักพากย์หน้าใหม่เยอะเหมือนกันเนี่ย ตัวละครหนุ่มๆสาวๆเนาะตัวละครต่อไปเป็นตัวละครสายทหารมานะครับนั่นคือคุณโยชิยาสึมัตสึบะระนะครับก็เป็นผู้พันของกองกำลังป้องกันตัวเองภาคพื้นดินนะครับเรียกว่าเขาอยู่แนวหน้าป้องกันประเทศเลยนะครับ ก็สายก็รับป้องกันตัวเองเนาะบุคลิกก็ตามสายทหารตรงไปตรงมาจริงจังนะครับโดยคนที่พากย์ตัวละครนี้คุณโทโมยุกิชิมุระนะครับตัวละครต่อมาก็เป็นตัวละครที่ตัวใหญ่แต่ก็หน้าตาดูเป็นมิตรกับคนเมื่อกี้นะครับนั่นคือคุณมากิตะเคนาคากาวะนะครับเขาเป็นพ่อบ้านนะครับทำไมพ่อบ้านตัวใหญ่จังเขาเป็นพ่อบ้านทำงานกับหมอลีนะครับ เรียกว่าเขาเป็นตัวละครมีความรับผิดชอบต่องานมากและความไว้วางใจจากดร.ลีนะครับ มีกระทั่งตัวละครพ่อบ้านมาเป็น main cast นี่ก็คิดว่าก็น่าจะมีบทสำคัญนะครับพ่อบ้านเลยนะอาจจะเป็นพ่อบ้านไม่ธรรมดาก็ได้นะครับเดี๋ยวคนที่พากย์ตัวละครนี้คุณฮิโรมิจิเทสึกะนะครับต่อมาก็เป็นตัวละครเจ๊ตัวใหญ่มันนะครับตัวละครนี้มีชื่อว่าทิลดามิระนะครับข้อมูลค่อนข้างจะสั้นพอสมควรนะครับเพราะเหมือนเคยเป็นตัวแทนของบริษัทชีวะ โคซอเชียมนะครับเป็นคนหัวโบราณนะครับและมักจะขัดแย้งกับตัวละครซีเฟนแล้วก็บีบีนะครับแค่นี้แหละเรียกว่าสั้นมาก ซึ่งไม่แน่อาจจะเป็นตัวละครที่สายแบบตัวละครแบบสายหน้าหมั่นไส้เนาะถ้าบอกหัวโบราณเนี่ย โดยตัวละครที่พากย์ตัวละครนี้คุณมิซาโกะอิโซเบะนะครับต่อมาเป็นตัวละครที่ดูเหมือนจะเป็นคนต่างประเทศที่หน้าตานี่คือแบบยิ้มโจเล่มาก ก็ต่อจากเมื่อกี้นะครับที่บอกว่าตัวละครของทิลด้ามีปัญหากับตัวละครสตีเวนก็คือสตีเวนคนนี้นะครับไมเคิลสตีเวน ดูจากชุดจากหน้าตาก็รู้ไม่ใช่คนญี่ปุ่นนะครับเขาเป็นนักการเมืองอนุรักษ์นิยมของอังกฤษนะครับเป็นนักการเมืองปกติทั่วไปที่แบบว่าเขาเป็นนักการเมืองเนาะอาจจะเป็นแบบสไตล์ stereotype นักการเมืองไม่ดีละมั้งนะเขาดูเหมือนจะคอยเหมือนเป็นที่ปรึกษาแนะนำนู่นนั่นนะครับอาจแนะนำเรื่องการใช้อาวุธอะไรแบบนั้นเนาะซึ่งถึงแม้เขาจะทำงานร่วมกับตัวละครทิลด้าแต่เหมือนจะมีความสัมพันธ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ที่บอกไปเหมือนกับตัวทิลด้าเนาะคนที่พากย์ตัวละครนี้คุณเคนตะมิยาเกะนะครับซึ่งเขาก็ไม่ใช่คนไกลสำหรับหนัง Godzilla นะครับเขาพากย์ตัวละครเผ่าบิลูซาโตคนหนึ่งชื่อว่าเบลูเบลีฟูเอรุนะครับใน Godzilla อนิเมะไตรภาคนั่นเองนะครับ เรียกว่าตัวละครค่อนข้างจะเยอะแล้วก็หลากหลายรูปแบบเนาะก็คิดว่าตัวละครนี้เรื่องนี้สเกลคงเป็นแบบรอบโลกอะ่ะมีนักวิทยาศาสตร์มีวิศวกรมีนักการเมืองมีทหารนะครับต้องมาร่วมมือเพื่อมา รับมือภัยที่เกิดจากตัว Godzilla หรือไคจูตัวอื่นนะครับ ก็น่าสนใจนะว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงเนาะซึ่งดูเหมือนเท่าที่จำได้มันจะมาเดือนเมษาใช่ไหมมาก่อน Godzilla vs Kong อีกเราจะได้ดูเรื่องนี้ก่อน God vs Kong อีกนะ แต่ด้วยความที่เป็นซีรีส์ไม่แน่ใจว่าเขาจะยัดลง Netflix ทีเดียวจบ 13 ตอนหรือเปล่าอาจจะเป็นอาทิตย์ละตอนเหมือนกับสไตล์ญี่ปุ่นปกติก็ได้ถ้าเกิดดูทีละตอนนี่เราคงได้ดูไปแล้วก็เข้าลงพอดีนะครับ God vs Kong เนี่ยนอกจากว่า Warner Brothers ไม่ได้มีปัญหากับทางค่าย Legendary นะ เดี๋ยวผมจะพูดถึงดราม่าของ God vs Kong อีกในคลิปถัดไปนะครับเพราะช่วงนี้มีดราม่าอยู่นะครับก็ประมาณเนาะแล้วท่านผู้ชมชอบตัวละครไหนคิดว่าตัวละครไหนน่าสนใจยังไงแน่นอนเราก็ยังไม่รู้อะไรเกี่ยวกับโพนิมาหรอก แต่คิดว่าตัวละครน่าสนใจยังไงก็มาเมนกันได้นะครับ ช่อง Art Talkative Godzilla เอยลูบี้เอยปาสซิเอยโดเรมอนเพียเตอร์เทอร์เมเตอร์คอมไมคอนเคอร์เอยตามเนี่ยนะครับผมมีเฟซบุ๊กตัวก็คือเอยทานแล้วมาทำในเฟซได้ในทูไม่สต็อปเท่าไหร่สำหรับวันนี้กับตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ